The Family Buddy of your life.
หัวใจฟู รอบรู้สู้ NCD เรื่องนี้รู้ยังวัยรุ่น
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ และในวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมาพูดกันในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ากันค่ะ ซึ่งบัมเนี่ยก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องเคยเห็นบุหรี่ไฟฟ้าแน่นอนค่ะ นั้นเราไปพูดและไปฟังกันเลยค่ะ บุหรี่ไฟฟ้านะคะเป็นอุปกรณ์สูบบุหรี่ชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งใช้กลไกไฟฟ้าทำให้เกิดความร้อนและไอน้ำที่ประกอบไปด้วยสารเคมีต่างๆ โดยไม่มีควันจากกระบวนการเผาไหม้เหมือนบุหรี่ไฟฟ้าทั่วไป จากกระบวนการเผาไหม้เหมือนบุหรี่ปกติทั่วไป ประกอบไปด้วยสารต่างๆ 3 หลักค่ะ คือแบตเตอรี่ ตัวทำให้เกิดไอและความร้อน และน้ำยา ถ้ากล่าวถึงเฉพาะส่วนของน้ำยา ที่จะถูกทำให้เป็นไอ และเข้าสู่ร่างกายด้วยสารประกอบหลักๆ คือ นิโคติน ซึ่งเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งที่พบได้ในทั้งบุหรี่ไฟฟ้า และบุหรี่ปกติทั่วไป เป็นสารที่ทำให้ร่างกายเสพติด การสูบบุหรี่โพรไพลีนไกลคอลเป็นส่วนประกอบในสารสำหรับการทำให้เกิดไอ กลีเซอรีน เป็นสารเพิ่มความชื้น ที่จะผสมผสานกับสารโพรไพลีนไกลคอล องค์การอาหารและยา FDA ยืนยันถึงความปลอดภัยว่าใช้ได้ทั้งอาหารและยา แต่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเมื่อเปลี่ยนรูปแบบเป็นไอที่สูบหรือสูด แล้วเกิดผลกระทบอย่างไรต่อร่างกาย เช่นกันกับโพรไพลีนไกลคอล สารแต่งกลิ่นและรส เป็นสารเคมีที่ใช้กับเปลี่ยนอาหารทั่วๆไป ซึ่งมีความปลอดภัยเมื่อรับประทานเข้าสู่ร่างกาย แต่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นรูปแบบไอที่สูบหรือสูด แล้วเกิดผลกระทบอย่างไรต่อร่างกาย บุหรี่ไฟฟ้านะคะ อันตรายหรือไม่ สารเคมีชนิดต่างๆนะคะที่พบในสารเคมีชนิดต่างๆ ที่พบในน้ำยาสามารถก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้เช่น นิโคติน เมื่อเข้าสู่ร่างกาย จะไปกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง เพิ่มความดันโลหิต เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจและหายใจ เพิ่มความเสี่ยงของเกิดโรคมะเร็ง โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ มะเร็งช่องปาก หลอดอาหาร และตับอ่อน นอกจากนี้นิโคตินยังกระตุ้นให้มีความหลั่งฮอร์โมนเพิ่มขึ้น ซึ่งสารนี้ทำให้น้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้น เป็นสาเหตุของการเป็นโรคเบาหวาน นิโคตินนะคะ กระตุ้นให้จำนวนเซลล์ผนังหลอดเลือดเพิ่มขึ้น ทำให้เส้นเลือดตีบ เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ และหลอดเลือดสมองสำหรับหญิงตั้งครรภ์ นิโคตินส่งผลต่อการพัฒนาของสมองทารกในครรภ์ การได้รับนิโคตินในระดับที่สูงเสี่ยงต่อร่างกายเสียชีวิต โพรไพลีนไกลคอล เมื่อผสมหรือสูดดมเข้าไป อาจทำให้เกิดระคายเคืองที่ผิวหนัง ดวงตาและปอดได้ โดยเฉพาะในผู้ที่มีโรคปอดเรื้อรัง โรคหอบหืด และโรคถุงลมโป่งพอง นอกจากนี้ยังพบสารประกอบอีกมากมายในไอของบุหรี่ไฟฟ้า ที่มีข้อมูลว่าเป็นอันตรายต่อร่างกาย เช่น โลหะหนัก สารหนู เป็นต้น จากการวิจัยยังพบว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ เพิ่มขึ้น เช่นโรคหัวใจ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ DNA ในเซลล์ปอด หัวใจและกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง ซึ่งจะบอกว่าการสูบบุหรี่นั้นนะคะมันไม่ผิดนะคะ แต่ว่าเราก็เข้าใจว่าหลายๆคนก็อยากจะลอง หรือหลายๆคนก็อาจจะตามเพื่อน ซึ่งเราเนี่ยก็หวังว่าข้อมูลนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลดีๆนะคะสำหรับทุกๆคนค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จาก Bangkok Hospital นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
หัวใจฟู รอบรู้สู้ NCD ผลิตโดยกลุ่มคนตัวดี สนับสนุนโดยสสส.
The Family Buddy of Your Life.